เอาโมเร็วโมโมให้แม่ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อืมไม่อยากอุ้มโม่อ่ะ
อุ้ย
ไม่คืนดีกันเหรอ
อ่ะหันมาให้โมหันมาอ่ะหนึ่ง
อ๋อ
เร็ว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 โมให้พี่พิมอุ้มก่อน
เมียวเมียวเมียว
หนึ่งสอง
เมียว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 
ไม่เอาไม่เอา
เมียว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 
อุ้ยโมโม โมโมบุ๋ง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 อ่ะโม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  โม โม ดูดิไม่ได้อะไม่ยอมอยู่นิ่งอ่ะ
โอ้ยถ่ายโมจิปะ
โอ้
แคมูลแล้วโมจิไปตัดผมอีกหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ตัดอ่ะ
โมจิไหน
นี่ไงนั่งข้างกันก็ได้ไม่ต้องนั่นหรอกโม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 
แคมูลไปเล่นทำไมเราเต้นใหญ่เลยโมก็มาหาสิ แคมูลตลกไหมจิ๋ว
น้องพิมพ์อุ้มโมไว้เร็ว
จิ๋วอุ้มโมไว้แล้ว
นี่ วันนั้นครูฝึกเอาอันนี้ล่ออุ้ยเธอนั่งนิ่งไม่ขยับขยื่นตัว
โอ๊ยเจ็บ
โมเร็วถ่ายรูปหน่อย
ไม่อยากอุ้ม
นี่ไงมาแล้วอ่ะพิมพ์ถือไว้ อืมอืมนะหนึ่งคู่กันแล้วหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม พิมพ์โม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 นี่โมโม โอ้โหโมเอ้ยความร่วมมือกับพี่พิมพ์โมโมฟรีสโม โมนั่งนิ่งเฮ้ย อุ้ย โม โมนั่งนิ่งนิ่งเออ โอ้ยมันไม่มองกล้องเลยอะค่ะโมเออ คือภาพที่มองนี่ก็ไหว โอ้ยเหนื่อย ทำไมหนูไม่อยู่นิ่งๆให้แม่ลูก
โอ้ โอ้
อืม
หนูไม่อยู่นิ่งๆให้แม่ อ่ะเดี๋ยวแม่เอาจิบ้างนะดูสิจิ
อุ้มไปหน่อยเจียว
โอ้บีบีบีจุกจิ
น้องพิมพ์อุ้มจิถ่ายรูปให้แม่หน่อยอ่ะถ่ายรูป
ถึงตามโมจิแล้วค่ะโมจิ
อ่ะถ่ายกันสามตัวเลยเอ้ยสามสองตัวหนึ่งคนพูดผิดโม่ไป
สามตัว
สามตัวเลย
อ่ะจิ จิอยู่นิ่งๆจิจิ
เจเจแล้วเจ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 
จิจิ จิ จิจิ
เจ
จิจิ ทำไงดีอะป๊า โอเคจิจิ จิป๊าเรียกจิเร็วป๊า
เจเจเจ
จิ จิ จิจิจิ จิ ป๊าอย่าถ่ายแม่สิ
เอาไป
แม่ประหลาดไงจิ จิ อ๋อรู้แล้วเอาอาหารมาจิ เออได้ผลอัดโมด้วยจีโมเออเออนี่นี่จีโมจีโมจีโม โอเค แค่เนี้ยแหละ
เหนื่อยไหมแคมุน
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
พี่มันนั่งนิ่งแล้วเก่งมากโม
อุ๊ยจิอย่าลงมาน้องพิมพ์ต้องระวังไหม
ขาหักลูก
เดี๋ยวขาหักไปจิกลับก่อนจินะอื้อหือสนมากจริงๆเลย